ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ที่สวดมนต์จนเป็นนิสัย บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง ผู้ที่สวดมนต์จนเป็นนิสัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชีวิตจะเปลี่ยนไปให้ดีขึ้นดีขึ้นจนอัศจรรย์ใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนที่สวดมนต์เป็นประจำจะรู้ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครบอก เป็นปัจจตัง เมื่อเราสวดจนเป็นนิสัย ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น ก่อนนอน หรือจิตว่างเมื่อใด ก็สวดแบบสั้นๆ จิตจะได้รับพลังแห่งบุญตลอดเวลา เวลามีอะไรเข้ามากระทบจิตก็จะรับมือได้อย่างสบาย จิตคิดในทางดี ทางบุญตลอดเวลา ทำอะไรก็จึงสำเร็จ มีบุญเป็นแรงส่งตลอดเวลา ที่บอกว่าบุญรักษา เทวดาคุ้มครอง คนที่สวดมนต์คงจะรู้ดี ว่าเหมือนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา บางครั้งเจอวิกฤตจนเกือบเหมือนมืดแปดด้าน แต่ทำไมรอดมาได้บางครั้งเจอสิ่งดีๆที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ หรือทำสำเร็จ เป็นกรรมดีของเราที่มาส่งผล มีตัวช่วยที่หนุนเราอีกทาง เรียกว่าเทวดาคุ้มครอง ชีวิตของคนที่สวดมนต์จนเป็นนิสัย สวดจนเป็นกิจวัตร เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ใครทำได้ไม่มีทางตกต่ำในชาตินี้ แม้มีภัย บุญย่อมรักษา เทวดาคุ้มครอง เทวดาประจำตัวของเราคือใคร ทุกคนล้วนมีเทวดาประจำตัว ยามพบวิกฤตของชีวิต มักจะพบหนทางเล็กๆ ที่ทำให้หลุดพ้นมาได้ นั่นเพราะท่านชี้แนะทางตามบุญของเรานั่นเอง หากจะพูดว่าเทวดาประจำตัว ท่านคือเจ้ากรรมนายเวรของเราอีกแบบหนึ่งก็คงไม่ผิด ท่านคือคนที่เรามีบ่วงกรรมผูกพันกันเป็นเจ้ากรรมนายเวรฝ่ายดี ที่คอยดูแล ดลใจ ช่วยเหลือ อาจเป็นบรรพบุรุษของเรา พ่อแม่เรา ทั้งในภพนี้ และหลายๆภพที่ผ่านมา เป็นญาติพี่น้อง ลูก ญาติที่รักเรา ปรารถนาดีต่อเราสุดหัวใจ เวลาที่เราทุกข์แสนสาหัส เวลาที่เรานึกว่าไม่รอดแล้ว แต่จู่ๆก็เหมือนถูกดันออกพบความสว่างนั่นเป็นเพราะท่านชี้ทางให้เรา ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามบุญกรรมของเราด้วย อย่างไรเสีย ทุกคนคงต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ไม่มีใครเหนือกรรมของตนได้ กรรมดีหรือกรรมชั่วก็เป็นไปตามนั้น เทวดาอาจจะมีส่วนช่วยเหลือก็แค่เพียงชี้ทางสว่างให้ แต่เราจะไปตามนั้นหรือไม่ก็ยังต้องอยู่ที่เรา หากมีจิตมีบุญเป็นพื้นฐาน ย่อมเชื่อมต่อจิตกับท่านได้ง่าย เห็นช่องทางหลุดพ้นกรรม และนำตนเองหลุดพ้นได้ ครูบาอาจารย์ท่านจะแนะนำเสมอว่าเมื่อสร้างบุญครั้งใดให้อุทิศให้เทวดาประจำตัวด้วย เวลาจะสร้างบุญสวดมนต์ทำสมาธิเจริญภาวนา เชิญท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย สำหรับวิธีการทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวอย่างถูกต้องก็มีด้วยกัน6วิธี ดังนี้ 1. รักษาศีล 2. ปฏิบัติสมาธิ 3. คิดและพูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญญาแก่โลก 4. หมั่นช่วยเหลือสัตว์โลกและเพื่อนมนุษย์ 5. ทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา 6. ดูแลบุพการี ครูอาจารย์ ญาติอยู่เป็นนิจ เพียง6ข้อง่ายๆเท่านี้ก็สามารถทำได้สบายๆ ตามกำลังที่ตัวเองทำได้ เมื่อเราได้ทำบุญส่งไปให้เขาแล้ว ควรจะกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วย เพราะจะทำให้การอโหสิกรรมนั้นเร็วขึ้น ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า จากการสร้างบุญควรจะกรวดน้ำแผ่เมตตาไปให้ทุกครั้ง และควรทำในวันนั้นเลย ซึ่งส่วนมากคนที่ไปทำบุญตามวัด หรือสถานที่ที่เราได้สร้างบุญไว้แล้วต่างๆ มักจะมีที่กรวดน้ำอยู่แล้ว ก็ควรกรวดน้ำส่งบุญให้ทันที แต่หากท่านลืมหรือติดขัดอะไร ก็ขอให้กลับมาทำที่บ้านก็ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล จะทำไม่ทำก็ขอให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของท่าน เพราะหากท่านทำด้วยความไม่สบายใจ ย่อมก่อทุกข์แก่ท่าน แต่เราเห็นว่าหากการกระทำนี้ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือผู้อื่น ก็ย่อมปฏิบัติได้ไม่มีปัญหาอะไร คิดเสียว่าเป็นการส่งสิ่งดีๆให้กัน และขอแนะนำอีกหนึ่งวิธีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัว ซึ่งหลายๆคนอาจลืมระลึกถึงท่านไป ส่วนใหญ่จะนึกถึงญาติผู้ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวรเสียมากกว่า ฉะนั้นแล้วการทำบุญทุกครั้ง ก็อย่าลืมกรวดน้ำแก่เทวดาประจำตัวของท่านด้วย ภายหลังทำบุญเช่น ตักบาตรถวายสังฆทานเป็นต้น เปิดทางและช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เริ่มจากเตรียมน้ำสะอาดไว้1ขวด และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวตามนี้ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมด ทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่ว ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ